สวัสดีค่ะ JK พามาชมรถสวยเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้พามาดูกับรถยนต์ ราคา 59,000 บาทนะคะ Nissan ค่ะ Nissan Tiida นะคะ รถยนต์ปี 09 เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะวางเครื่อง Toyota 4A มาค่ะ 1,600 cc ใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบนะคะ ประหยัดมากๆค่ะ ได้ทั้งน้ำมันและแก๊สนะคะ พร้อมกับแจ้งลงเล่มไว้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงมีฟัง ช่วงล่างสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าผู้ขายเก็บงานมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลยค่ะ ซื้อไปก็ขับขี่กันได้เลยนะคะ สวยสะอาดภายในเบาะก็ไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้แบบครบสมบูรณ์เลยนะคะ สีสันสวยค่ะ 59,000 บาทนะคะ รถเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะคะคันนี้ ภาษีพรบเดือนตุลาปี 66 พร้อมกับเล่มเอกสารชุดโอนให้แบบครบเลยนะคะ ซื้อไปใช้งานได้เลยค่ะทุกท่านคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ 59,000 บาทเท่านั้น รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ก็ประหยัดแถมติดแก๊สมาให้พร้อมด้วยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ไปดูไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ รถอยู่ที่เขตหนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานคร เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าอัปเดตสถานะของรถกันก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ